วันนี้โครงการที่มาเนี่ยนะฮะผลประโยชน์เป้าหมายของโครงการเนี่ยมีอะไรบ้างครับท่านครับ
อ๋อเราก็ต้องการ ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเนี่ยรู้จักกระทรวงพลังงานมากขึ้นโดยเฉพาะทางกรม
ครับ
พัฒนา พลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานซึ่งเป็นกรมหลัก
อือฮึ
ในการดูแลเรื่องการใช้พลังงานทดแทน
ครับ
เพราะว่าผมคิดว่าเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนจะช่วยประชาชนเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่าย นะแล้วก็มันจะเป็นการส่งเสริมนวัตกรรมของคนไทยที่รู้จักคิดประดิษฐ์คิดค้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วย นะครับ
เอ่อแล้วมาตรการที่เกี่ยวเรื่องของการช่วยประชาชนในการลดค่าไฟค่าน้ำมันพลังงานเนี่ยมีความคิดท่านยังไงบ้าง
อันนั้นอันนั้นเป็นหลักของกระทรวงวันนี้อยู่แล้วผมทำอยู่แล้ว
อือฮึ
นะครับที่ผ่านมาก็จะเห็นตั้งแต่ ผมเข้ารับตำแหน่งเนี่ยก็ทำต่อเนื่องมาตลอด
อือฮึ
นะครับแต่ว่า ปีนี้ก็จะเป็นปีที่ผมพยายามจะเน้นในเรื่องสร้างความมั่นคงให้มากขึ้น
อือฮึ
ที่ผ่านมา ช่วง สี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็น ทำทำเรียกว่าทำตามโครงสร้างที่เป็นอยู่มาก่อนผมมาเป็นรัฐมนตรี
อือฮึอือฮึ
นะซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่มีใครทำนะแต่ผมทำให้ดูว่าทำได้แต่ว่ามันไม่ยั่งยืนหรอกเพราะเป็นโครงสร้างที่ใช้มาสี่สิบปีแล้ว
ครับ อือฮึ
นะมันถึงเวลาต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นนะปีนี้จะเป็นจุดที่ผมจะเริ่มต้นทำงานที่จะเป็นของตัว
คิดว่าประมาณจากนี้ไปประมาณไม่เกิน
ก็ผม ผมประมาณไม่ได้หรอกเร็วที่สุดแต่ลงมือแล้วอย่างน้อยก็เริ่มต้นแล้วเปิดมาปีหกเจ็ดมาตอนนี้เราก็ร่วมมือกับกระทรวงอุตสาหกรรม
อืม ครับ
นะครับท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมท่านพิมพัตราก็ประสานงานกันแล้วก็
อืม
ตอนนี้เริ่มที่ solar roof
อือฮึ
นะครับที่บอกว่าเมื่อก่อนจะติด solar roof ต้องไปขออนุญาตรองอสี่โรงงานแล้วพวกมันไม่เกี่ยวกันเลย
อือฮึ
ตอนนี้ก็ทางกระทรวงพลังงานกับกระทรวงอุตสาหกรรมร่วมมือกันนะครับตอนนี้กระทรวงอุตสาหกรรมก็จะปลดล็อกยกเลิกตรงนี้ให้ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความสะดวกมากขึ้นอันนี้เป็นหนึ่งในมาตรการในการใช้พลังงานทดแทน
ท่านครับในเมื่อตอนนี้เรามีพลังงานทางเลือกคือพลังงานลมพลังน้ำแล้วก็พลังแสงแดดเนี่ย เป็นไปได้ไหมครับว่าต่อไปเนี่ยค่าไฟต่างๆเนี่ยมันจะลดลง
ก็นี่ไง เพราะว่าสำหรับ บ้านเรือนประชาชนโดยทั่วไปหรือเกษตรกรเนี่ยเขาไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้ไฟฟ้าหลัก ถ้าสามารถผลิตไฟฟ้าใช้เองได้ในบ้านในครัวเรือนเนี่ยมันก็ประหยัดไม่ต้องไปจ่ายตังค์ไงใช่ไหมนั้นมีทางเดียวก็คือพลังงานทดแทนตรงนี้
อืม
ใช่ไหมครับซึ่งผมพยายามจะเน้นลงในส่วนนี้สำหรับประชาชนทั่วไปแต่สำหรับโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เนี่ยเขายังคงต้องใช้พลังงานไฟฟ้าแบบที่เรียกว่าเสถียรมากนะครับก็ต้องไปไปอยู่ตรงนั้นอีกเรื่องนึงแต่สำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่จำเป็นนะครับคือเกษตรกรก็เหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เราพยายามจะส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลืออยู่
เรื่องน้ำมันอีกครับท่านที่บอก